คือเรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้นะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ ผมมีโอกาสได้ไปกินร้าน After You สมัยก่อน แล้วมีเมนูหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆเลย ก็คือน้ำแข็งใส ซึ่งครั้งแรกๆที่ผมไปสั่งครับผมชอบจำผิด ผมไปสั่งที่เคาน์เตอร์ครับผมว่าพี่ขอ Bingsu ที่นึง คนที่รับเมนูเขาก็งงว่าที่นี่ไม่ได้มี Bingsu นะคะ ที่นี่มีแต่ kakigori ผมก็อ๋อมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพี่เขาบอกว่าใช่ค่ะมันต่างกันแล้วนี่คือที่มาของคลิปนี้ครับว่าระหว่าง Bingsu กับ kakigori นั้นต่างกันยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องราวของ kakigori ต้นกำเนิดของ kakigori นะครับก็ต้องเล่าย้อนไปสมัยก่อนที่ประเทศญี่ปุ่นครับในสมัยเฮอันคริสตศักราช 1100 ได้เกิดเมนูน้ำแข็งใสเมนูนี้ขึ้นมาณเวลานั้นนะครับผม kakigori เนี่ยจะทำมาจากน้ำแข็งจากธรรมชาตินำน้ำแข็งเนี่ยมาฝนครับด้วยมีดและเหล็กกินกับน้ำหวานผลไม้หรือน้ำหวานดอกไม้ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย kakigori เนี่ยก็ยังไม่ใช่เมนูที่คนทั่วไปสามารถหากินได้ เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นน่ะปริมาณน้ำแข็งที่เราสามารถหาได้ครับผมจะหาได้จากฤดูหนาวเท่านั้น ดังนั้นแล้ว kakigori เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นอาหารชั้นสูงเขาว่าอาหารชั้นสูงนี่คือไม่ได้ไปกินชั้น3ชั้น4นะครับผมคือมันเป็นอาหารสำหรับชนชั้นสูงไฮโซ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับด้วยความที่น้ำแข็งเนี่ยมันหายาก จึงได้มีการสร้างโรงเก็บน้ำแข็งขึ้นมาครับผมให้สามารถรักษาน้ำแข็งไว้ได้นานยิ่งขึ้น ต่อมาในปีคริสตศักราช 1900 น้ำแข็งใสเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นครับ เพราะว่าคนอเมริกาครับผมเขาได้มีการนำน้ำแข็งของประเทศตัวเองเข้ามา ชื่อว่าน้ำแข็งบอสตันทำให้ปริมาณน้ำแข็งเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีมากขึ้น แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ดีครับ เพราะว่าน้ำแข็งบอสตันเนี่ยเวลานำเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้เวลาขนส่งประมาณครึ่งปี ครึ่งปี น้ำแข็งอะไรวะเก็บยังไงเนี่ยให้มันได้ครึ่งปีเนี่ยแล้วมันไม่ละลายเนี่ยคราวนี้นะครับผมคนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้มีพ่อค้าคนหนึ่งครับชื่อว่าคาเฮนาคังาวะเป็นคนที่คิดวิธีขนส่งครับผมน้ำแข็งฮาโกดาเตะจากฮอกไกโดได้สำเร็จครับทำให้ในคราวนี้เราสามารถมีน้ำแข็งใสเนี่ยกินกันได้อย่างแพร่หลายมากขึ้นในคนญี่ปุ่นรวมถึงชนชั้นที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงก็สามารถหากินได้อีกด้วยต่อไปนะครับเป็นตาของ Bingsu กันบ้าง Bingsu เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับสมัยโชซอนครับผมคริสตศักราช 1392 โดยในอดีตนั้น Bingsu เนี่ยเป็นของหวานโบราณครับมาจากพัดบิงซู ไม่ใช่นักร้องนะครับเป็นชื่อของ Bingsu สมัยก่อน ซึ่งในสมัยก่อนนะครับน้ำแข็งใส Bingsu เนี่ยมีส่วนประกอบหลัก 3 อย่างด้วยกันก็คือถั่วแดงแป้งต๊อกและผงแป้งที่ทำมาจากถั่วและธัญพืช ซึ่งในสมัยก่อนนะครับผม Bingsu เนี่ยเขากินกันเพื่อสุขภาพ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมบอกเลยครับว่าร่างกายผมเนี่ยโคตรจะแข็งแรงเลยครับเพราะผมมากิน Bingsu ไปเยอะมาก ต่อมานะครับคริสตศักราชที่ 1910 ประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้ายึดเกาหลีทำให้อิทธิพลของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเกาหลีมากขึ้นจากที่เคยใส่ถั่วแดงในบิงซูใช่ไหมครับคราวนี้ก็ได้มีการทำถั่วแดงบดแล้วเคี่ยวมาราดแทนต่อมาในปีคริสตศักราช 1950 ครับเริ่มมีทหารจากต่างประเทศหรือต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกาหลีมากขึ้นดังนั้นแล้วบิงซูเนี่ยก็เลยเริ่มมีการประยุกต์ใส่นู่นใส่นั่นใส่นี่ใส่ผลไม้สดใส่ถั่วใส่ซีเรียลใส่ไอศครีมทำให้บิงซูเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นจนมาถึงทุกวันนี้มาถึงคำถามหลักในวันนี้กันดีกว่าครับบิงซูแตกต่างกับ kakigori ยังไงหนึ่งเลยนะครับที่มาครับบิงซูมาจากเกาหลีแต่ kakigori มาจากญี่ปุ่นครับ 2. อายุ kakigori แก่กว่าบิงซูครับเพราะว่าบิงซูเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก kakigori ครับ 3เนี่ยเรื่องของรูปทรงรูปร่าง kakigori เนี่ยจะมีรูปร่างที่เรียบง่ายนะครับผมและคล้ายกับภูเขาในขณะที่บิงซูเนี่ยมีความหลากหลายในด้านรูปทรงอ่ะในปัจจุบันนี้เยอะมากๆ 4นะครับเป็นลักษณะของเกล็ดน้ำแข็งครับเกล็ดน้ำแข็งของ kakigori นะครับจะมีความละเอียดและนุ่มครับทำให้เวลาที่เราตักกลับไปโดนน้ำแข็งของมันเนี่ยมันจะล้มง่ายมากๆในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นบิงซูอะครับเกล็ดน้ำแข็งของ kakigori ที่ว่านุ่มและละเอียดแล้วใช่ไหมครับของบิงซูเนี่ยคือละเอียดยิ่งกว่าครับและมีลักษณะคล้ายกับปุยหิมะเลยเหมือนแป้งอะครับผมเป็นแป้งของน้ำแข็งแต่ว่าเวลาที่เขาปั้นบิงซูอะครับผมเวลาที่เขาเสิร์ฟมาให้เราอะครับเขาจะอัดบิงซูอะเข้าไปค่อนข้างแน่นซ้อนกันหลายๆชั้นทำให้บิงซูครับผมมีความแข็งแกร่งและแข็งแรงมากกว่า kakigori ครับ 5นะครับคือรสชาติของเกล็ดน้ำแข็งครับเกล็ดน้ำแข็งของ kakigori นะครับผมจะไม่มีรสชาติเป็นของตัวเองครับจึงต้องมีการเติมนมครับผมแล้วก็เติมน้ำเชื่อมรสชาติต่างๆเพื่อให้รสชาติมันอร่อยยิ่งขึ้นในขณะที่บิงซูครับผมเกล็ดน้ำแข็งของมันเนี่ยจะมีรสชาติในตัวของมันเองอยู่แล้วแต่ว่าในปัจจุบันนะครับผมก็มีการประยุกต์ครับผมทำให้ kakigori เนี่ยน้ำแข็งก็มีรสชาติเหมือนกันต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วครับจะเป็นเรื่องของท็อปปิ้งและไส้ภายในน้ำแข็งใสถ้าเกิดว่าเป็น kakigori ครับมันจะมีท็อปปิ้งประดับอยู่ข้างบนน่ะปริมาณไม่เยอะแล้วส่วนใหญ่จะซ่อนไว้เป็นไส้อยู่ข้างในน้ำแข็งในขณะที่บิงซูเนี่ยแทบจะเอาไส้ทุกอย่างที่มีเอามาโปะไว้ข้างนอกหมดเลยสมมุติผมสั่ง kakigori รสมะม่วงแล้วกันเป็น mango มะม่วงครับผมจะอยู่ข้างในน้ำแข็งใสเราแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าไส้ข้างในเนี่ยเป็นไส้อะไรในขณะที่ตุ้มบิงซูเนี่ยเห็นจากระยะไกล1กิโลเมตรก็รู้ครับว่าอันเนี้ยคือรสมะม่วงเพราะว่าเล่นเอามะม่วงเนี่ยแปะไว้รอบๆเต็มไปหมดเลยนี่แหละครับเป็นความต่างอีกอย่างหนึ่งและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับของคลิป kakigori แตกต่างจากบิงซูยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ